ทำกระดิ่งติดคันเบ็ด ด้วยฝาเครื่องดื่มชูกำลังทำง่ายๆอยากทำเป็นมาดูคลิปนี้กันนะครับ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะฮะกับผมน้าต้นเบ็ดซิ่งริมคลองครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมา DIY กระดิ่งติดคันเบ็ดนะด้วยฝาเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยวันนี้ผมก็เอาฝาคาราบาวแดงนะมาทำสาธิต ในครั้งนี้นะครับผม ก็ต้องบอกก่อนว่าวิธีที่ผมจะทำนี้ไม่ใช่เป็นไอเดียของผมโดยตรงนะพอดีผมไปเจอมาในช่อง YouTube เออเห็นน้าท่านหนึ่งทำนะก็เลย ขออนุญาตแล้วกันครับเอามาทำให้ เอฟ ซี ผมดูบ้างนะว่า มันเป็นยังไงเผื่อ เอฟ ซี จะไม่เคยเห็นนะครับผมโอเคนะครับผม เรามาเริ่มทำกันเลยครับอุปกรณ์ที่เราต้องมีวันนี้ก็คือฝาเครื่องดื่มชูกำลังสองฝานะครับผมสองฝาแบบนี้นะฮะ กรรไกรครับผม กาวร้อนนะฮะแล้วก็ลูกปัดนะครับผมนี่ลูกปัดแบบนี้นะฮะ โอเคนะครับผมอ๋ออีกหนึ่งอย่างครับผม หนังยางนะหนังยางก็โอเคครับเรามาเริ่มทำเลยครับผมขั้นตอนที่หนึ่งนะครับผมให้เรานำ แผ่นพลาสติกที่อยู่ในฝาเครื่องดื่มชูกำลังนี้ออกก่อนนะครับโอเคนะนี่ออกมาแบบนี้เห็นไหมครับผม ขั้นตอนที่สองครับผมให้เราใช้กรรไกร ตัดรอบขอบฝาเครื่องดื่มชูกำลังนะครับโดยเราจะตัดประมาณถึงเกลียวนะ นี่ฮะจะมีรอยอยู่นะประมาณเกลียวที่ เกลียวที่หนึ่งนะครับผมนี่ครับประมาณเกลียวที่หนึ่งตัวนี้นะเห็นไหมครับ หนึ่งถึงสองนะฮะประมาณนี้นะครับผมนี่ครับผม นี่ฮะ เห็นไหมครับผมจะมีร่องอยู่ข้างในให้เราใช้กรรไกรตัดอย่างนี้นะครับผม ตัดเฉียงๆนะฮะกรรไกรให้ใช้กรรไกรยาวหน่อยฮะจะมันจะได้มีแรงตัดนะครับผม นี่ตัดอย่างนี้ นี่ครับผม ตัดไปอย่างนี้ ไม่ต้องตัดห่างมากนะฮะตัดพอประมาณ นะครับพอประมาณแบบนี้นะครับ ไล่ไปเรื่อยไล่ไปเรื่อยๆนะครับผม อืม นี่ นี่ครับผม ปึ๊บ เมื่อเราตัดออกมาแล้วก็จะได้แบบนี้เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ฮะแบบนี้นะครับผม ขั้นตอนที่สามครับผม ให้เราใช้มือนะค่อยๆกดนะฮะ จุดที่เราตัดนะฮะหรือว่าปากฝาขวด ปากฝาเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยลงไปนะฮะให้มันให้มัน ให้มันโค้งเข้าหากันนะฮะนะฮะ นี่ครับแบบนี้นะครับผม แบบนี้ นี่ให้เป็นกลมๆอย่างนี้นะฮะ นี่ครับผมเมื่อบีบเข้าแล้วจะได้ลักษณะประมาณนี้นี่ครับเห็นไหมครับ อันนี้นะฮะนี่ ทีนี้เราก็ เอาลูกปัดนะฮะมาใส่ในฝาเครื่องดื่มชูกำลังนะครับผมประมาณสองเม็ดนะฮะ ผมทดลองแล้วใส่สองเม็ดดังดีสุดนะครับถ้าใส่หลายเม็ดมันจะไม่ดังนะฮะ นี่ครับผมใส่ไปอย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะฮะแล้วก็เอาฝาเครื่องดื่มชูกำลังอีกฝาหนึ่งมาประกบกัน แบบนี้นะ กดแล้วค่อยๆบีบเข้าไป จนกว่ามัน จะอยู่ในตำแหน่งที่เราพอใจนะแบบนี้เห็นไหมครับ นี่แบบนี้ นี่ทีนี้เราก็ลองเขย่าดูครับผม ถ้าเราเอามือจับอย่างเงี้ยเสียงมันจะไม่ดังนะ เสียงมันจะไม่ดังมากเพราะว่า ส่วนมือของเรามันไปสัมผัส นะมันไปสัมผัสกับตัว ตัวฝาเครื่องดื่มชูกำลังนะนะแต่ถ้าเราติดกับคันเบ็ดแล้วมันจะดังดีมากครับผม นะฮะได้ยินไหมครับนี่นี่ฮะ ก็เป็นการลดต้นทุนในการตกปลาของเรานะฮะเวลามันร่วงหายตกน้ำ ก็ไม่ต้องเสียดายครับเพราะเราทำใหม่ได้นะ ไม่ต้องไปซื้อใหม่อันละสิบสิบสิบถึงสิบห้าบาทนะอันนี้คือ เราได้กินด้วยนะฮะแล้วก็ใช้งานได้ด้วยนะแบบฝาเครื่องดื่มชูกำลังแนะนำให้เป็นฝา เอ็ม ร้อย แล้วก็ฝาคาราบาวแดงนะจะทำ มันจะแกะตัวนี้ออกได้ง่ายได้ง่ายกว่านะถ้าฝายี่ห้ออื่นมันแกะยากนะผม นี่ครับผม ขั้นตอนต่อมาครับผมเมื่อเราได้ ตามที่เราต้องการแล้วเราจะใช้กาวร้อนนะค่อยๆหยอดลงไปในข้างฝานะเพื่อไม่ให้ฝาหลุดหลุดหลุดออกจากกันนะครับผม จังหวะที่เราหยอดกาวก็ระวังนะอย่าให้กาว ไหลเข้าไปข้างในนะเพราะว่าเดี๋ยวมันไปโดนลูกปัด ลูกปัดจะไม่เขย่านะ ลูกปัดจะไม่ กระกระเทาะกันนะ ไม่กระทบกันประมาณนี้นะครับผม เราเน้นใช้งานนะไม่ต้องสวยงามมากมายอะไรมากมายนะผมเน้นใช้งาน นี่ฮะ เห็นไหมครับผม นี่ เสียงจะดังอย่างนี้เลยนะครับผม สายปลากดครับผมสายปลากดสายหน้าดินนะลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะเป็นการลดต้นทุนในการตกปลาของเราด้วยนะครับผม นี่ครับผม ถ้าเราจับนี้มันจะไม่ดังนะแต่ถ้าจับนี้ ดังเลยเห็นไหมครับ นี่ฮะ โอเคนะครับผมเรามาดูวิธีการใช้งานครับทีนี้ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการนำเอากระดิ่ง DIY เนี่ยติดที่คันเบ็ดให้ดูนะครับผมโอเคนะฮะ ง่ายๆครับผมให้เราเอาหนังยางนะ ลอดใต้คันเบ็ดมาอย่างนี้เห็นไหมครับเป็นห่วงลักษณะอย่างนี้นะครับผมทีนี้เราก็ เอาตัวกระดิ่งเราวางลง ทาบกับคันเบ็ดนะแล้วก็เอาหนังยางโค้งมารัดนะทั้งสองฝั่งไว้ นะครับผม แบบนี้นะฮะ นี่ครับผม ค่อยๆโค้งขึ้นมานะครับ ให้มันรัดไว้นะครับผมให้มันรัดไว้ ประมาณนี้ครับผมนี่นะฮะก็จะได้ประมาณนี้เวลาปลากินก็มันก็จะสั่นกิ้ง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  จังหวะที่เราวัดปลา ไม่มีหลุดครับผมเนี่ยไม่มีหลุดนะฮะเพราะหนังยางมันยืดหยุ่นได้นะครับผมนะฮะกิ้ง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 นะครับผม นะนะก็ลองมาทำดูนะครับผมนะฮะ ก็โอเคครับผมสำหรับ อี พี นี้นะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับนะท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทั้งทุกๆคนนะครับผมก็ลองไปทำดูนะฮะเป็นการลดต้นทุนในการตกปลาของเรานะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะครับผมสุดท้ายนะผมต้องขอขอบคุณ ต้นฉบับนะผมนะ YouTube ช่องหนึ่งซึ่งผมจำชื่อช่องไม่ได้นะที่ทำ เป็นต้นฉบับก่อนนะแล้วผมก็เอามาลองทำตามดูนะก็ได้ผลอย่างที่น้าก็พูดจริงๆนะต้องขอขอบคุณแล้วก็ให้เครดิตน้าเขาด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผมนี่ครับผม ลองทำดูนะครับจริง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  นะครับผม